เกษตรอินทรีย์คือการทำการเกษตรด้วยหลักธรรมชาติบนพื้นที่การเกษตรที่ไม่มีสารพิษตกค้างและหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีทั้งทางดินทางน้ำและอากาศเพื่อส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ของดินและความหลากหลายทางชีวภาพและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับมาดีขึ้นปัจจุบันแต่ละประเทศทั่วโลกต่างตระหนักถึงความสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์ประเทศที่เป็นตลาดผู้ซื้อสินค้าอินทรีย์ที่สำคัญในทวีปเอเชียยุโรปและอเมริกาจึงได้มีการกำหนดมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของแต่ละประเทศขึ้นโดยมีหลักเกณฑ์แนวทางและข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกรมการข้าวในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลภารกิจเกี่ยวกับข้าวอย่างครบวงจรตั้งแต่การพัฒนาสายพันธุ์ข้าวการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีรวมถึงการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานข้าวซึ่งหนึ่งในมาตรฐานที่กรมการข้าวให้ความสำคัญนั้นคือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์วันนี้เราจึงขอนำเสนอให้ทุกท่านรู้จักกับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่สำคัญในระดับสากลซึ่งทั่วโลกให้การยอมรับและใช้เป็นเกณฑ์ในการรับรองสินค้าเกษตรอินทรีย์ทั้งที่บริโภคในประเทศและเพื่อการส่งออกมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แต่ละมาตรฐานมีข้อกำหนดและหลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ 1. มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของสหรัฐอเมริกา USDA Organic กระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกา USDA ได้กำหนดแผนงานเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ NOP เป็นมาตรฐานกลางสำหรับการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์โดยใช้เครื่องหมายรับรอง USDA Organic เป็นตรารับรองอาหารและผลิตภัณฑ์อินทรีย์ตามมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีมาตรฐานที่สูงโดยต้องมีระยะปรับเปลี่ยน 3 ปีและมีขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อรับรองครอบคลุมทุกขั้นตอนตั้งแต่การเพาะปลูกการเก็บเกี่ยวและการแปรรูปอาทิเช่นวัสดุที่นำมาใช้ต้องเป็นพืชที่ไม่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมหรือการฉายรังสีดินที่ใช้ปลูกต้องไม่ใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยมูลสัตว์และไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะหรือฮอร์โมนต่างๆในการเร่งการเจริญเติบโต 2. มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของสหภาพยุโรป EU Organic สหภาพยุโรปมีระเบียบข้อกำหนด EU Regulation เป็นเกณฑ์มาตรฐานการผลิตและการรับรองสินค้าอินทรีย์โดยใช้เครื่องหมายรับรองเป็นตราเกษตรอินทรีย์ของสหภาพยุโรปโดยขั้นตอนการตรวจสอบรับรองมีความใกล้เคียงกับมาตรฐานของ USDA Organic แต่จะมีเกณฑ์ความยืดหยุ่นมากกว่าโดยพิจารณาจากเงื่อนไขของการผลิตในแต่ละท้องถิ่นสำหรับมาตรฐานนี้กำหนดระยะปรับเปลี่ยนในพืชล้มลุก 2 ปีและพืชยืนต้น 3 ปีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรอง EU Organic จะต้องมีส่วนผสมของเกษตรอินทรีย์ไม่น้อยกว่า 95% ซึ่งจะครอบคลุมการพิจารณาวิธีการนำเข้าสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ผลิตจากต่างประเทศด้วยภายใต้ตรา EU Organic เราจะทราบได้คร่าวๆถึงแหล่งที่มาของสินค้าอินทรีย์นั้นๆว่าส่วนประกอบวัตถุดิบในสินค้านั้นๆมาจากที่ไหนบ้างเช่นในยุโรปทั้งหมดหรือมีบางส่วนมาจากนอกยุโรปมาจากแค่ประเทศเดียวหรือจากหลายประเทศรวมกันเป็นต้นโดยจะมีการแสดงโลโก้และเลขรหัสกำกับไว้อย่างชัดเจน 3. มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของอาเซียน ASEAN Standard for Organic Agriculture ASUA มาตรฐานนี้เกิดขึ้นจากการพิจารณามาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของประเทศสมาชิกในอาเซียน ซึ่งมีสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ทำหน้าที่พิจารณาจัดทำร่าง โดยมีเนื้อหาครอบคลุมตั้งแต่ข้อกำหนดวิธีการผลิตจากธรรมชาติ การเก็บเกี่ยวผลผลิต การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การเก็บรักษา การขนย้าย การแปรรูป การบรรจุหีบห่อ การแสดงฉลากหลังการกล่าวอ้าง การตามสอบและการบันทึกข้อมูล รวมทั้งกำหนดระยะปรับเปลี่ยนในพืชล้มลุก 12 เดือน และพืชยืนต้น 18 เดือน 4. มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของญี่ปุ่น Japan Agricultural Standards JAS อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของญี่ปุ่น MAF มีเกณฑ์ข้อกำหนดมาตรฐานใกล้เคียงกับของสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป แต่จะมีความเข้มงวดมากกว่า เช่น มีระยะปรับเปลี่ยนในพืชล้มลุก 2 ปี และพืชยืนต้น 3 ปี และห้ามใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีทางการเกษตรใดๆเลยเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปี เรามาลองฟังเสียงของกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ ซึ่งมีหลายกลุ่มเกษตรกรตระหนักถึงความสำคัญของมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และปรับเปลี่ยนมาผลิตข้าวตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในระดับสากล โดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์เมืองเขมราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี มาติดตามกันครับว่ากลุ่มนี้มีแนวคิดและการดำเนินการอย่างไร
นายสุเทพคงมากครับที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวด้านเกษตรอินทรีย์แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์เมืองเขมราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่ากลุ่มได้รับการรับรองมาตรฐานอะไรบ้าง
เราได้รับมาตรฐานของ EU ครับของ USDA แล้วก็ของแคนาดาซึ่งรับรองมาตรฐานโดยบริษัท BioGresearch ซึ่งกรมการข้าวได้สนับสนุนงบประมาณในการค่าใช้จ่ายในการตรวจรับรอง
มีวิธีการสมัครเพื่อขอรับการรับรองมาตรฐานอย่างไรบ้างครับ
เริ่มแรกก็สมัครกับบริษัทที่ตรวจรับรองมาตรฐานซึ่งบริษัท BioGresearch นี่เป็นของอิตาลีซึ่งผ่านบริษัทนี้แล้วนี่เราสามารถส่งออกไปอเมริกาได้ไปแคนาดาได้ไปได้ทั่วโลกนะครับบริษัทนี้เขาเชื่อถือมากเราสมัครกับบริษัทบริษัทก็จะให้ข้อบังคับข้อปลีกย่อยมาว่าคุณต้องทำอย่างไรบ้างระบบตรวจสอบภายในลงแปลงเนี่ยการตรวจของสมาชิกเนี่ยตั้งแต่เริ่มเตรียมดินเตรียมแปลงข้าวปลูกเมล็ดพันธุ์เตรียมปุ๋ยยุ้งเก็บข้าวที่บ้านอะไรทุกอย่างต้องสมาชิกต้องเตรียมหมดเราตรวจสอบภายในเสร็จเราก็ส่งข้อมูลนี้ไปให้ทางบริษัทบริษัทก็ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของเขาลงมาตรวจควบคู่กับ ICS เจ้าหน้าที่ของเราลงไปตรวจซึ่งบริษัทจะเข้มข้นมากเรื่องนี้ครับ
ผลผลิตข้าวอินทรีย์ของกลุ่มเป็นอย่างไรครับ และมีการเชื่อมโยงตลาดอย่างไรบ้างครับ
เราเชื่อมโยงตลาดกับผู้ซื้อไว้ก่อนว่าปีนี้เรามีผลผลิตแค่นี้นะซึ่ง ปีนี้เราขายได้แค่2บริษัท แต่ละบริษัทนี่ต้องการผลผลิตเพิ่ม ปีที่แล้วเนี่ยเราขายได้ 1,500 ตันเนี่ยปีนี้เราขาย 1,900 ตันข้าวเปลือกของสมาชิกนะครับ ปีต่อไปซึ่งบริษัทผู้รับซื้อเองเนี่ยก็ต้องการของเราประมาณสัก 5,000 ตันถึง 7,000 ตันเนี่ยเราทำไม่ได้ เพราะว่าสมาชิกเราต้องหาเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องสร้างกระบวนการข้าวอินทรีย์ให้มั่นคงขึ้นอีก เรื่องแนวโน้มการตลาดข้าวอินทรีย์เนี่ยตลาดภายในเนี่ยเราไม่ได้ขายเลย เป็นตลาดส่งออกหมดต่างประเทศหมด
ประเด็นเรื่องต้นทุนการผลิตกับราคาข้าวอินทรีย์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ต้นทุนค่าใช้จ่ายกับความคุ้มค่าที่เพิ่มขึ้น เห็นชัดๆเลยราคาข้าวนะครับ ข้าวอินทรีย์กับข้าวธรรมดาเนี่ยเฉพาะปีนี้เนี่ยข้าวธรรมดาเราขายได้แค่กิโลละ 14 ไม่เกินเนี่ยแต่ข้าวอินทรีย์ของเราเนี่ยได้ 15 บาท 50 16 บาท ต่างกันกิโลละ 2 บาท ตันละ 2,000 แน่นอน ถ้าเราทำให้เข้าระบบนะครับ ต้นทุนการผลิตก็ลดลง เราใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติแท้เยอะ ผมถือว่าคุ้มค่า โดยเฉพาะสมาชิกมีสุขภาพดีขึ้น เพราะไม่เกี่ยวข้องกับสารเคมีเลย ตรงนี้แหละครับเราพยายามประชาสัมพันธ์ แล้วก็พยายามให้สมาชิกเข้ามาร่วมมากๆขึ้น ซึ่งเขาเห็นความคุ้มค่าของสมาชิกเก่าเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็พยายามเข้ามานะครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นชัดๆ
อยากให้เชิญชวนพี่น้องชาวนาไทยมาทำเกษตรแบบอินทรีย์กันหน่อยครับ
ครับก็อยากให้ชาวนาเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วมาทำข้าวอินทรีย์แต่ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะครับของที่อื่นของจังหวัดอื่นๆก็เหมือนกัน ที่มีข้าวอินทรีย์เข้าไปร่วมได้โครงการ ส่วนผู้ประกอบการนะครับ ความเชื่อมั่นในการผลิตข้าวอินทรีย์ โดยมีกรมการข้าวเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยท่านที่ต้องการส่งออกข้าวหรือว่าเอาข้าวอินทรีย์ไปทำตลาดเนี่ยก็สามารถลงไปถึงที่กลุ่มได้หรือติดต่อผ่านทางกรมการข้าวว่ากลุ่มไหนบ้างที่รับรองมาตรฐานสากล แล้วก็ท่านจะมีผลผลิตมีข้าวอินทรีย์ที่จะส่งออก
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมั่นใจได้ว่าเกษตรกรที่สามารถผลิตสินค้าเกษตรได้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล จะมีตลาดมารองรับอย่างแน่นอน และสามารถเพิ่มรายได้ได้สูงขึ้น สร้างความได้เปรียบในเรื่องช่องทางในการเข้าถึงตลาดใหม่ๆ โดยเฉพาะตลาดของกลุ่มผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพ สวัสดิภาพ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน และจะยิ่งเพิ่มความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกอย่างแน่นอนครับ